วันนี้ Learning Journey เดินทางมาที่ตำบลดงลาน อำเภอสีชมพู จังหวัดขอนแก่นค่ะ
เจอแล้วครับพี่
คันนี้เหรอคะ
ใช่ครับผม
เรามาพบกับครูรุ่นใหม่ที่ชวนอุมคุยด้วยภาษาอีสานที่ให้เสน่ห์ความเป็นท้องถิ่น
ที่อยู่ข้างๆอุ้มนะคะ ก็คือครูทอม
เขาเป็นครูแล้วครับตอนเนี้ยเขาเรียกผมศิลปินเนาะแต่ผมก็ผมวาดรูปอยู่บ้านแหละประมาณปีกว่าๆแล้วสองปีครับ
ค่ะ คำว่าเซาหมายความว่าภาษาอีสานเนาะหมายความว่าเลิก
อาเซาเป็น <laughs>
ยุติไปแล้ว
แมนครับ
อ้าวเราเป็นอย่างคือเซาเป็น
ผมว่าได้จบครูโดยตรงครับพี่แต่ว่าได้มีโอกาสไปสอนเนาะที่นี่มันมีปัญหาเรื่องเอกสาร
ค่ะ
ผมบ่เข้าใจเรื่องอ่าแผนการสอนอย่างนี้ครับมันเป็นปัญหากับผมหลายพอสอนไปสักพักนึงมันมีความเครียดครับก็เลยที่นี่ก็เลยว่า เอ๊ะเขาว่าน่าจะเหมาะแล้วก็เลยออกมาวาดรูปอย่างเดียวครับแต่ว่าตอนนี้ก็ยังสอนอยู่ครับแต่ว่าสอนเฉพาะเด็กน้อยที่อยู่เลาะบ้านเนี่ย
บ้านครูทอมอยู่บ้านใด
อ่าอยู่อ่างทองเนี่ยนะครับอยู่บ้านนี่แหละ ตอนนี้ก็มาเฮ็ด ท่องเที่ยวชุมชนเที่ยววิถีสีชมพูกับพวกพี่สอยอพวกพี่นุครับเนี่ยแหละกำลังพยายามผลักดันให้มันมีคนรู้จักบ้านเฮาเนี่ยสิไหมครับ
เออ เออ
เพราะแต่ก่อนเนี่ยเพิ่นบ่รู้จักได้สีชมพูอยู่ไสเพิ่นรู้จักแต่ชุมแพครับพอบอกอยู่ขอนแก่นอยู่อำเภอใดสีชมพูเอ้ยมีอยู่ติสีชมพูเอ้ยอารมณ์มันก็สิแบบแบบเอ้ยคือบ่รู้จักบ้านเฮาตอนนี้ก็พยายามใส่ทรัพยากรที่มันมีอยู่แหมธรรมชาติแล้วก็ผู้คนที่อยู่ในพื้นที่นะเฮ็ดให้เขารู้จักกันจับกลุ่มกันแล้วก็นำเสนอครับอ๋อมีอย่างดีสิไหมครับ
ทุกคนคืออูมเพิ่งมารู้จักครูทอมครั้งแรกวันนี้ทำเหมือนรู้จักกันมานานแล้วเนาะเนี่ยเพิ่งเคยคุยกันนะคะเนี่ยแต่ว่าครูทอมจะพาไปดูพื้นที่ในย่านของสีชมพูอยู่ในตำบลดงลาน
แม่นครับผม
อ่า ป่าอ้อยหลายเนาะ
แถวนี้มันเป็นทะเลอ้อยนะ
นี่อ้อยเคมีหรืออ้อยแบบไหน
เพิ่นส่งโรงงานนะครับก็จะมีเคมีแหละ
อ๋อมีโรงโม่หิน
อ๋อนี่ผมบ่แน่ใจว่าเพิ่นมาจากปีแล้วครับ
อืม
มีมา ผมกลับมาผมก็เห็นแล้ว
ระบบนิเวศบ้านเฮาถามว่าความอุดมสมบูรณ์มันเป็นแบบใดแน่
ผมว่าหลายครับเรื่องของป่าเรื่องของน้ำเรื่องของอย่างเนี่ยมันพร้อมอยู่เนี่ยก็เขาเห็นเนี่ยครับ
อืม
มันก็จะมีร่องน้ำมีอย่างเนาะความเขียวมันก็ยังมีอยู่
ค่ะ อืม
แต่ว่าย่านมันเบิดครับช่วงนี้
เออ อย่ามันเบิด
<laughs> ย่านเบิด
อุ้มขออนุญาตนั่งไปน้ำสิได้ไปเบิ่งน้ำว่ามันที่ว่ามันเป็นของที่มีคุณค่าทุกคนธรรมชาติที่เหลืออยู่เนี่ยมันเหลืออยู่มากน้อยแค่ไหนแล้วเหลืออยู่พอที่จะทำให้อ่าเกิดก เรียนรู้ต่อไปได้ไหม อันนี้เดี๋ยวไปดูกับครูทอมนะคะ
ครับ ครับผม
ตอนนี้เราจะไปไหนนะคะ
อ่าไปดูวิวครับ
วิวอะไร
ภูเขาสะท้อนน้ำ
แต่ตอนนี้คือเส้นทางค่อนข้างทุลักทุเล <laughs> นิดนึงนะคะ
ทางเขาให้นะครับเอ่อ
เออทางเขาไฮ
ขออนุญาตนะครับพี่
ต้องลงแล้วบ่
เดี๋ยวถ่ายรูปกันก่อนครับ
ก็ไปตามจุดต่างๆ ที่เขา
ตรงนี้ชาน้ำตาลเยี่ยม
แนะนำ
อันนี้พี่นุครับเป็นอ่าหัวหน้าทีมเขาเวลานำ
ทำหน่อย อืม
ได้เลยนะครับ
เที่ยวนำอะไร
อันนี้เป็นผาสมนกนะครับ ที่เป็นอีกแลนด์มาร์คหนึ่งที่เราผลักดันให้เป็นแหล่งท่องเที่ยวแหล่งท่องเที่ยวนะครับ
มามามาครับมามามาใครใครอยากได้ภาพ
มาขึ้นมามา ใครใครยังไม่ได้ภาพ ต้องมีคนถ่ายคนหนึ่ง
มาผมถ่ายให้ครับ เอาโทรศัพท์เอากล้องมาเลยครับผมอ่าชูมือหน่อย
ไหน
เบิกบานเบิกบาน <laughs> สามสี่
แล้วเรากำลังจะไปต่อ
ครับขึ้นแล้วครับพี่
อึ๊บ
มัน
เขียวเขียว
<laughs>
อุ้ย ตรงนี้สวยจังเลยอ่ะธรรมชาติบ้านเฮานี่หลายเนาะแต่ว่าคนทั้งหนอกบ่หูเลยอ่ะ
บ่เคยมีผู้ใดพาคนเข้ามาเนาะมันบ่มีมันบ่มีการ
อืม
present ว่าไงบ่มีการนำเสนอ
อืม ค่ะ
อ่าภูแม่มารเด้ฝั่งนี้
บาด
ลักษณะคนผู้หญิงนอนหงายเนาะแล้วก็เอามือกอด
แม่มารไม่ใช่นางมารหรืออะไรอย่างเงี้ยแปลว่าอย่างก็เป็นคนท้องสิบ่
คนอ่าคนท้องครับผม
แต่ไม่ใช่คนอ้วน คนอ้วน
แม่นครับ <laughs>
ผมมาบ่อยครับเพราะเพราะว่าบ้านบ้านผมอยู่ไอ้ตรงข้างๆโรงเรียน
ฟาดวิวภูเขาสะท้อนน้ำ
ตรงนี้ก็จะเป็นแหล่งอาหารของชุมชน และก็น้ำใช้ในการเกษตรใช้อุปโภคนะครับ
แหล่งอาหารคืออะไรอะ
คือที่ที่ชาวบ้านมาหาปลาหากุ้ง
อืม
อย่างเช่นพวกนกพวกอะไรอย่างเงี้ยก็เยอะหนูอย่างเงี้ย ปกติที่นี่อีสานเขาจะกินเนาะหนู
โอ้ ค่ะ
เป็นหนูไร่หนูนาอย่างเงี้ย
นี่เสียภาษา
หนูราคาแพงมาก
โอ้แพงมากพี่ตัวละเกือบสองร้อยครับ
แพงมาก หายากขึ้นเนาะ
โอ้ใช่ครับ เรื่องยาฆ่าแมลงยาฆ่าศัตรูพืชอะไรเงี้ย
อืม
มันจะมาเยอะ พวกเราก็เลยช่วยอนุรักษ์ไว้เพื่อรักษาแหล่งอาหารไว้ให้กับชุมชน
อืม เมื่อกี้พี่เป็นคนขับคันนี้ใช่ไหมคะ
ใช่ครับเป็นคนพื้นที่เหมือนกันครับได้มีโอกาสมาเป็นครูที่โรงเรียน
เหมือนกับว่าเอาเข้าจริงๆทุกคนก็เป็นคนที่ต่างไปทำหน้าที่ในหลายๆที่ที่ไม่ใช่บ้านของตัวเองแล้วก็กลับอุ้มเห็นอย่างหนึ่งว่าพวกพี่ๆกำลังเอาเกี่ยวกับเรื่องของการท่องเที่ยวทรัพยากรธรรมชาติอะไรเงี้ยมาตั้งต้นที่จะทำให้เกิดพื้นที่แห่งการเรียนรู้
ส่วนตัวผมเนาะผมว่าคันเราเว้าว่ามันเป็นแหล่งเรียนรู้เป็นการเรียนรู้อิหยังมันสิวิชาวิชาการไป <laughs> ถ้าเราบอกว่าเอ้ยพาไปเที่ยวไปเลาะเบิ่งจั่งซี้แหมครับ
อืม ค่ะ อ่า
แล้วก็ค่อยเราค่อยใช้ความรู้เขาสิได้เห็นได้รู้สึกคือเราว่าเอ้ยมันมีคุณค่าเดะมันมีหยังมันเป็นการปลูกฝังพร้อมครับ
อืม
เหมือนกันครับ จริงๆโลกมันก็เปลี่ยนไปตลอดเวลา อะไรที่เราเรียนมาหรือว่ารู้มาเมื่อวานมันก็เป็นเรื่องเก่าไปแล้ว
อืม
เราก็เลยต้องสร้างอะไรใหม่ๆขึ้นมาเรื่อยๆ
อืม
บางทีเราก็ปรับเปลี่ยนหรือว่าพัฒนาสิ่งเก่าหรือว่ามีอยู่แล้วอย่างเงี้ยให้เป็นเรื่องใหม่ได้
ผมเดี๋ยวเราไปต่อกันเลย
เชิญขึ้นรถได้เลยครับ
การเดินทางของเราเพิ่งเริ่มต้นนะคะทุกคน
ตัวผมอะมันไม่เหมาะกับเด็กมากกว่า
อีพีนี้เราได้รู้จักกับครูทอมและคนหนุ่มสาวที่หวนคืนถิ่น
ผมก็สอนอยู่ครับแต่ผมชอบนะ
มาจับมือกันทำการท่องเที่ยววิถีชุมชน
น้องคนหนึ่งนี่
แต่อุ้มยังมีเรื่องราวอีกเยอะเลยนะคะที่ต้องติดตามใน Learning journey
อ่าประมาณ สอนให้เขาวาดแล้วก็เอาลงกลุ่มประมูลดูให้เขาเห็นว่า
อี พี ต่อไป ครูทอมและเพื่อนๆ จะพาอุ้มไปดูบรรยากาศที่ต้องออกปากว่า ว้าว ขอกระซิบนะคะว่าไม่ได้ว้าวแค่ความสวยงาม แต่ยังเป็นการเดินทางที่กินได้ด้วย แล้วเจอกันค่ะ